สวัสดีจ้าทุกคนช่วงนี้เป็นเทศกาลคริสต์มาสเนาะ เราก็พากันไปหาซื้อต้นคริสต์มาสค่ะมาประดับบ้านกันเนาะ ครอบครัวเรานับถือศาสนาคริสต์เป็นคาทอลิกเนาะ ปีแรกของเด็กน้อยๆจะมาประดับต้นคริสต์มาสนี่ค่ะ อุปกรณ์ที่เราซื้อมา
มีต้นคริสต์มาสแล้วก็ accessory ต่างๆนะคะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ ต้นคริสต์มาสที่เราซื้อมาประกอบบ่ยากนะจ้า มันสิมีสองส่วน เราซื้อแบบง่ายๆมาเลยบ่ต้องประกอบทีละชิ้น นี่เรามาประกอบชิ้นข้างล่างเลยจ้า ใส่ฐาน แล้วก็ใส่ฐานชิ้นฐานข้างล่างลงไป เฮ็ดไปโลดอ้าย ข้อยสิเบิ่ง นี่แล้วก็ชิ้นบน โอ้ย ง่ายอีหลี ประกอบกันแล้ว แล้วเราก็สิเอามาแบบว่ามาพี พีใบมันออกจ้า เฮ็ดง่าย นี่เรามาช่วยกันพี พีให้มันงุ้มให้มันบานออกงามงาม พู้น แต่ละคนช่วยกันดีปานหยัง ม่วนเดะจ้า ประดับจั่งซี้ ปี ปีแรกที่เฮ็ดจ้า พู้นน่ะ ต่างคนต่างพีค่ะ พีออก ช่วยกันพี พีเสร็จแล้ว โอ้ งามงามจ้า แม่ย่าข้อยก็สิประดับต้นตั่วบัดนี้ ข้อยก็มาห้อยลูกบอล ห้อยไปแขน บ่แม่นห้อยง่ายง่ายเดะนี่ เบิ่งจั่งซี้ ยากตอนมัดจ้า เอาไปส่ำนี้ก่อน เอาไปประดับส่ำนี้ก่อนเนาะ ไปให้เขาเจ้าเฮ็ดซะ เราก็นั่งห้อยไป อืม เขาเจ้าเฮ็ดเป็นเนาะ เขาเจ้าเฮ็ดอยู่ซุปี ปีนี้เราเฮ็ดเป็นปีแรก อยู่เรือนเพิ่นต้นบักใหญ่หนึ่งจ้า อันนี้ซื้อต้นน้อยน้อยมาให้ลูกอยู่เรือนเบิ่งซื่อซื่อ เริ่มไปได้ดีแล้วจ้า อันนี้มื้อแรกเดะนี่ บ่แม่นเฮ็ดอยู่มื้อเดียวเดะจ้า เฮ็ดอยู่สองสามมื้อพู้น เอาใส่ไฟไปก่อน ใส่ไฟประดับเลยจ้า เสร็จแล้วยุบยุบยิบยิบพู้นน่ะงาม อันนี้มื้อแรกจ้า เจิดเจิด โอ้ อันนี้มื้อที่สองซื้อมาตื่มจ้า พู้นน่ะ ช่วยกันเฮ็ดกับลูก ซื้อของขวัญกล่องน้อยน้อยมาห้อย มันรู้สึกว่ามันบ่รก อยากเฮ็ดให้มันรกกว่านี้ อืม ประดับไป ไผมักจั่งใดก็ประดับไป แต่ว่าของเราใช้สองสีมันสิงาม สีแดงกับสีทอง เราเน้นสีแดงกับสีทอง เราบ่เอาสีอื่นมันสิรกจ้า มันสิเป็นสกปรกเนาะ มันก็สิมีแซมมาสีน้ำเงินแหน่แหน่ล่ะ เอ้า เราก็มาห่อของขวัญไว้ประดับฐานทางล่าง ไว้ถ้าปิดฐานทางล่างมัน เฮ็ดกล่องของขวัญจ้า ลูกก็กวนดีดีดอก เฮ็ดหยังก็บ่ได้เฮ็ด ไปก่อน ได้หนึ่งกล่องแล้ว เปลี่ยนหม้องจ้า ลูกกวน ห่ออีก เรามาเบิ่งตอนปิดไฟจ้า มันสิเป็นจั่งใด ป๊าบ พู้นน่ะ ไฟยิบยิบยับยับเลยจ้า เอามาเปิดไฟเบิ่ง โอเค ใช้ได้ แจ้งสว่างสวยดี สวยค่ะ